สวัสดีครับผมนะครับ ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่องเกษตรพาเพลินอีกเช่นเดิมนะครับวันนี้ เรามาพบกันอีกหนึ่ง อี พี นะครับผมนะครับ ก็สำหรับ อี พี นี้ ก็จะเป็นการ แยกลูกไม้นะครับ ลูกไม้ชุดนี้ อายุ หนึ่งเดือนนิดๆนะครับหนึ่งเดือนนิดๆแต่โตไวมากๆนะครับ เข้ามาแล้ว ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องให้ด้วยนะครับ สำหรับดินปลูกนะครับดินปลูกเดี๋ยวผมจะแปะ ลิงก์ไว้ด้านบนนะครับเป็นวิดีโอแนะนำนะครับสำหรับ พี่ๆท่านใด นะครับลองเข้าไปรับชมได้นะครับอยาก เป็นการ ปรุงดินนะครับอัตราส่วนผสมเท่าไหร่นะครับลองเข้าไปดูนะครับแต่สำหรับ อี พี นี้ เราพามารับชมการแยกลูกไม้ นะครับผมลูกไม้ใส่กระถางหกนิ้วนะครับผมนะครับลูกไม้ ใส่กระถางหกนิ้ว นะครับ ก็ ติดตามได้เลยครับผมไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับไปกันครับ สำหรับขั้นขั้นตอนแรกนะครับ เราก็จะใส่ ขุยมะพร้าวลงไปก่อนนะครับ ขุยมะพร้าวนะครับผม ลงไปก่อนตามด้วยดินปลูกนะครับ ดินปลูกที่เรา ได้ เตรียมไว้นะครับ ก็สำหรับลิงก์ลิงก์ดินปลูกเดี๋ยวผมจะแปะไว้ด้านบนของช่อง ของช่อง YouTube นะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจก็เข้าไปกดรับชมได้นะครับ นะครับ สิ่งตัวนี้ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับสตาร์เกิลจี นี่ครับสตาร์เกิลจีนะครับผม โรยลงไป นะครับ เห็นหรือเปล่า โอเค ครับ หลังจากนั้นตัวนี้ก็คือผมจะใช้ประจำเป็น Osmocote สิบสาม สิบสาม นะครับ วันนี้ background ก็จะแปลกๆนิดนึงนะครับเพราะว่าวันนี้ทำคลิปอยู่ หน้า หน้าที่พักนะครับ วันนี้ไม่ได้เข้าสวนนะครับผมนะครับ สิ่งที่ทุกบ้านต้องมีก็คือตัวนี้ <laughs> ช้อนนะครับจำเป็นเหมือนกันนะครับ ช้อนนะครับผม คลิปหน้าเดี๋ยวผม จะมาทำคลิปตัว เพาะเมล็ดให้นะครับสำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากรับชมก็เข้ามารับชมได้นะครับผมคลิปหน้านะครับผมคลิปหน้านะครับ นี่เลยนะครับ ยกตุ้มออกมาด้วยนะครับผม นะครับ ยกตุ้มออกมาเพราะว่าให้ไม้ได้ได้ได้กินต่อนะครับผมนะครับไม่ให้ชะงักนะครับติดดินมาด้วยนะครับติดดินมาด้วยนะครับ ดินเก่านะครับผม นี่เลย โอเค เดี๋ยวจะปลูกให้รับชมประมาณห้าต้นนะครับผมห้าต้น นี่นะครับก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็จะประมาณนี้เลย วิธีการ แยกลูกไม้นะครับ ก็สำหรับ ท่านใดนะครับที่เข้ามารับชมแล้วก็ฝากคอมเมนต์ ใต้โพสต์ให้ด้วยนะครับอยากให้ทำคลิป อะไรแบบไหนนะครับก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับเดี๋ยวผม ทำได้แต่ผมจะทำ นะครับอันไหน ที่เคยทำเดี๋ยวก็จะทำให้ เอาลงในช่อง YouTube เอาไว้นะครับเผื่อพี่ๆท่านใดที่อยากเข้ามารับชมเนาะนะครับจะได้เข้ามารับชม กันได้นะครับ หลังจากที่เราได้ทำการปลูก การแยกลูกไม้นะครับก็ใช้เวลา ใช้เวลาประมาณ สามเดือนนะครับ ก็จะทำการ ตัดทำรากตะขาบนะครับผม นะครับ ก็จะตามสเต็ป <laughs> นะครับผมอายุ สามเดือนสามเดือนสามเดือนนะครับ ปลูกไปได้สักระยะหนึ่งนะครับหรือหนึ่งเดือนประมาณหนึ่งเดือนนะครับ ก็จะใช้ตัวน้ำยาตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมเอามาให้ดู สำหรับลูกไม้นะครับประมาณหนึ่งเดือนนะครับ ก็จะเป็น ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับน้ำยา บี หนึ่ง นะครับผมเราก็จะผสมแล้วก็พ่น นะครับเพื่อให้ ไปกระตุ้นกระตุ้นรากนะครับ ในการเจริญเติบโต ได้เร็วขึ้นนะครับ ประมาณหนึ่งเดือนนะครับประมาณหนึ่งเดือนหลังจากเราได้ทำการแยกลูกไม้ไป นะครับ ก็จะมีแต่ละวิธีแต่ละท่านนะครับ ก็ไม่เหมือนกันจริงๆนะครับไม่เหมือนกันเลยนะครับ ลองไปปรับใช้ดูนะครับสูตรไหนดีก็ ปรับใช้ดูนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยววันนี้จะ ทำการแยก ในการอัดคลิปก็ สักห้าต้นนะครับผมเดี๋ยวก็ จะจบ จบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ แต่ลูกไม้อ้วนๆเลยนะครับเนี่ยไม้ชุดเนี้ย อ้าวเดี๋ยวจะให้ดูดูดินในการ ในการเพาะก่อนนะครับ แบบละเอียดมากนะครับผมสวยมากๆเลยนะครับเห็นหรือเปล่า หนึ่งเดือนนิดๆเองนะครับเนี่ยลูกไม้ชุดเนี้ยโตไวมากนะครับผม โตไวจริงๆนะครับดูสิ มาตัดมาทางกล้องนี้บ้าง นี่นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามจนจบคลิปนะครับฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเราเจอกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายไว้เพียงเท่านี้ครับลาแล้วนะครับสวัสดีครับ